บูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สิวลี จะ มหาเถรัง อหัง วันทามิ ทุระโต อหัง วันทามิ ธาตุโย อหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มหาเถโร
สุวรรณมามา โภชนะ
มามา วัตถุวัฏฐา มามา พลาพลัง มามา โภคะ มามา มหาลาโภ มามา สัพเพ ชนา พหุชนา ภวันตุเม อ้าว ได้เวลาดูดวงแล้ว พวกเจ้าทั้งหลายได้เวลาแล้วนะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอะว่าสถานการณ์ดวงโลกเปลี่ยนมาก ไปร้อนแรงมาก แต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือว่าสงครามตะวันออกกลางน่าจะขยายตัว ถ้าเกิดทิ้งไว้นานเกินไป เพราะว่าทำไมบอกว่าดูแล้วขยายตัว เพราะว่าเขาส่ง S-53 ไปถึงที่นู่นแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อาจจะเกิดขึ้น